ค่ะวันนี้เราจะมาดูบอนสีเรานะคะเพื่อนๆเนาะ ก็พี่กันตรีบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ไปไหนนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ก็นี้เป็นกวนอิมนะคะสวยๆนะคะเพื่อนๆลองมาดู อันนี้กวนอิม ค่ะนี่เป็นอีเหนานะคะอีเหนากัดสีสวยเลย นะคะ ทับทิมเม็ดใหญ่ ค่ะตอนนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะเพื่อนๆลองมาดู บอนสีเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะอย่างที่กันตรีบอกแล้วว่า นะ พี่กันตรีใช้ตัวนี้ ผงชูรสนะคะนี่ใกล้จะหมดละนะคะเพื่อนๆลองมาดู1ช้อนนะคะ1ช้อน แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง3ฝา นะคะต่อน้ำ15 ลิตร ถังนี้ ใช้ตลอดนะคะ ลดลงไปนะคะ3วันลดที3วันลดทีนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาหลายคนแล้ว นะคะเพื่อนๆถามมาหลายคนแล้วว่าใช้อะไร เขาจะยุบไปบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆเนาะ ใช้ได้หมดเลยทั้งอาโกนิมานะคะ ใช้ได้หมดทั้งอาโกนิมาด้วย เช้าๆก็เลยพามาชมบอนสีสวยๆนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้หนุมานอมพระพรานะคะเขายุบไปแล้ว ยุบไปแล้วแต่เขาก็ออกมาให้เราเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆลองมาดู นี่ ใช้ตัวนี้แหละนะคะ ก็เพิ่งรดไปเนี่ยเนาะใช้ตัวนี้เลย ใช้ตัวนี้ตัวนี้ นะคะลองใช้ดูนะคะ ถุงใหญ่มากซื้อมาถุงใหญ่เลยใกล้จะหมดละ หนุมานอมพระพรานะคะ ค่ะต่อมาอันนี้เพชรพันล้านนะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เลย เริ่มกัดสีแล้วนะคะเพชรพันล้าน ต่อมาขวัญใจของพี่กันตรีเลยเนาะ บอนบ้านๆนะคะแต่มีคุณค่าทางจิตใจสูงมากเลย ก็คือเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ขวัญใจเลยนะคะขวัญใจพี่กันตรีเลย ไม่ต้องไปเอาบอนแพงมากเลยนะคะแบบนี้ก็ได้ละนะคะ แต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจสูงมากคือรัชกาลที่5นำมานะคะ นำมาจากนอกเลย นะคะ ต้นนี้ก็ยุบไปแล้วนะคะเพื่อนๆไม่เหลืออะไรเขาก็ขึ้นมาให้เรา กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก สวยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ก็โอ้นี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยต้นนี้ ซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวเดี๋ยวเอามาดูกัน เพชรพันล้านนะคะเพื่อนๆต้นนี้คือเพชรพันล้าน เดี๋ยวก็ว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขา บอกแล้วนะคะว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ดูนี่โอ้โหกำลังแตกไปอีกดูนะคะ บอนต้นเดิมนะคะเนี่ยดูเชือกนะที่กันตรีทำไว้นะ มันยุบไปแล้วนะคะแต่ก็ขึ้นมาใหม่อีก ยุบไปขึ้นมาใหม่แล้วแตกใหม่อีกโอ้นี่มีอีก2ยอดเหรอ ขึ้นมาอีกนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ สวยทุกใบเลยนะคะ สวยทุกใบเลย